you're insecure You got it wrong. You เลดี้คึ้นบนเวทีด้วยนะคะโอ้ oh, เดี๋ยวให้คุณเลดี้แนะนำลูกศิษย์แรฟฟี่ i, Can you come here P.J. คะลูกเมืยนะให้คุณเลดี้แนะนำว่าลูกศิษย์มีใครบ้าง <c oughs> อ่าคนแรกเลยชื่ออะไรคะ <c oughs> ลูกศิ่ย์คะเรียวจีชมชมนะคะเดน่าเดน่าแ <c oughs> รฟฟี่ ที่เจโอ้มันนี้เก,ก่งมากขบอกว่ามีสองคนค่ะน้องปีนี่กับน้องชมเพิ่งเริ่มเรียนได้ครั้งเดียว <c oughs> ค่ะโหครูเลดี้นี่ครูแคอยาจะบอกว่าเป็นครูสอนเต้นที่สุดยอดมากเพราะว่าไม่ใช่ว่าเรียนแค่ครั้งเดียวนะแต่ว่าเห็นน้องปีนี่เพิ่งเดินได้เมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ไต้ได้แล้วโชว์ได้แล้วเขา,าเขิเนแสดงด้วยความมั่นใจสุดยอดมาก เป็นได้ก่อนเดินได้ก็ติดต่อคนน